สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ จี เอส แปดห้าห้า ผมท่านผู้ชมอยู่กับผมจัดให้จัดไปผมวันนี้ค่ายเลล่าครับผมท่านผู้ชมนะค่ายใหม่นะใน จี เอส แปดห้าห้า ผมท่านผู้ชม Tiger Kingdom ครับผมเกมใหม่เพิ่งมาเลยนะครั้งแล้วผมเล่นเกมไอ้นั่นไปนะเกมอะไรนะกระทิงหรือเปล่าไม่รู้ครั้งที่แล้วมันเกมใหม่วันนี้มาจัดนะชนะสูงสุดถึง สองหมื่น เท่าผมไม่ใช่ดีครับผมลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์นะผมมีปัญหาฝากถอนไม่ได้ทักแฟนเพจ Facebook ไปเคยูครับผมปะซื้อฟรีสปินได้นะท่านผู้ชมนะวันนี้จะไปเบาๆก่อนนะรอบเดียวจบไหมอุ้ย สองพัน เลยเหรอ อ่ะ สองพัน ก็ สองพัน มา ตามนี้ สล็อตเก้าช่องมีแบบซื้อฟรีสปินครับผมท่านผู้ชมนะเราต้องมาลุ้นนะผมท่านผู้ชมนะให้มันได้ ให้มันได้คูณด้วยรอบอย่างเดียวไม่โหดนะต้องคูณนะท่านผู้ชมโอ้โหรอบได้จะรอบท่านผู้ชมนะคูณนะ เฮ้ย อย่า คูณยี่สิบห้าจบเลยอันนี้คือจบแล้วเหรอ โอ้โหท่านผู้ชม คืออะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ซื้อ สองพัน ได้ ห้าร้อย คือจบแล้วเหรออันนี้คือคูณเงินเดิมพันเลยใช่ไหมโอ้โหวัดใจเกินสรรหาเกมมาทำ คือเราต้องได้ respin ไปเรื่อยเพื่อเก็บคูณนะท่านผู้ชมนะตรงเนี้ยเห็นปะ จบโอ้โหรอบนี้โคตรเกลือผมท่านผู้ชมนะดูว่าจะรอดไหมนะโอ้โหท่านผู้ชมนะเกมอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้เหลืออย่างยาวผมท่านผู้ชม ซื้อ free spin โคตรวัดใจนะใครชอบแนวนี้ต้องจัดนะท่านผู้ชมนะวัดใจเกินนะผม อ่าบวกหนึ่งครับผมท่านผู้ชมนะอ๋อกลายเป็นคูณนะผมท่านผู้ชมนะอุ้ยคูณห้าสิบมาปะน่ะ ใช่ไหมท่านผู้ชม อันนี้คืออะไรห้าสิบอะ เอาแล้วห้าสิบผมไม่ได้อะเนี่ย อ่าได้ท่านผู้ชมนะนึกว่าไม่ได้ผม โอ้โหตายผมท่านผู้ชมนะรอบนี้มีคูณห้าสิบมาผมแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคูณห้าสิบเนี่ย ต้องคูณร้อยท่านผู้ชมนะคูณร้อยมาเปิดแรกก็คือคืนทุนอะคูณร้อยมา เฮ้ยอันนี้คืออะไรครับผมท่านผู้ชมนะคูณสองสปิน จะบอกนะเราได้คูณสองเรื่อยๆครับผมท่านผู้ชมนะใช่ด้วยครับผมท่านผู้ชมนะดูดิมันปักขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้ถ้าคูณห้าสิบมาตอนนี้โหดแน่นอน มันจะไปต่างอะไรกับมันนี่เทนวะท่านผู้ชมถูกปะ โอ้โหแล้วผมตายอย่างไวครับผมท่านผู้ชมนะ ผมว่าซื้อถูกไม่ค่อยได้เล่นนะท่านผู้ชมนะจัดไป ห้าพันเลยวัดใจครับผม ตาสุดท้ายท่านผู้ชมนะก็คือไม่ได้ก็คือเลิกละพอยากครับผมผมนึกว่าไอ้นั่นไงเป็นแบบว่าซื้อฟรีจะเป็นแนวอื่นนะผมก็ไม่ได้ดูเกมมาก่อนด้วยนะถ้าดูว่าผมไม่คงไม่เล่นนะ อุ้ยคูณยี่สิบมาสองตัวผมคูณยี่สิบมาอีกตัวหนึ่งท่านผู้ชมนะอันนี้คือห้าอะไรคอเล็กเหรออันนี้มันดูดเก็บเข้าไปนะท่านผู้ชมนะเอาเรื่องอยู่นะ อ่าไล่ respin ไปก่อนหอมันเก็บไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมถ้าคูณห้าสิบมาตอนนี้จบ เขียวๆคืออะไรวะ เฮ้ยเก็บไปเรื่อยๆท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมนะประมาณนี้แล้วกันนะวันนี้ใครอยากเล่นก็ลองดูนะคูณร้อยสิบหกครับผมท่านผู้ชมฝากกระทืบไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมเกมใหม่ต้องลองนะอยู่ที่ดวงจริงบ๊ายบาย